โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ดำเนินเกม Minecraft นั่นเองนะ กับMinecraft Survival Game Serve MC Cosmo เหมือนเดิมนะ ก็ตะกี้เล่นมา2รอบ ชนะทั้ง2รอบทั้ง2รอบเลยนะ ปรบมือ <laughs> นะ โอเค ปะก็เราก็มาดูว่าตอนไม่อัดเนี่ย เราจะอัดทีไรต้องด่านนี้ทุกทีอ่ะ โอ้โห คือแบบน่าเกลียดมาก ไม่ชอบเลยด่านเนี่ย คือแบบมันกว้างไง แล้วกว่าจะหากันเจอกว่าจะอะไรเงี้ย ซึ่งแบบมัน ค่อนข้างเสียเวลาพอสมควร ไม่รู้สิ รู้สึกอย่างนั้นนะ โคตรจะเซ็ง แต่ก็ช่างมันเถอะนะ ตะกี้ก็ชนะมา2รอบนะ มาดูกันว่าจะชนะไหมนะ เวลาอัดเนี่ย แต่เวลาอัดนี่ไม่ค่อยชนะหรอกนะ มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตื่นกล้องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ใช่แล้ว กากว่ากาก 4 3 2 ที่จริงเนี่ยกะจะอัดหลายรอบแหละ แต่ว่า จัดทีไรก็เน็ตแหลกทุกทีอะไรเงี้ย โอเค วิ่งก่อน อู้มันมีดาบ ไม่เอา ไม่เอา ไม่สู้ ไม่สู้ ตัวนี้ดีกว่าเนี่ย โอ้ย โดนพอยซัน โอเค ไม่เป็นไร โอ้ย โดนพอยซันเว้ย จะตายไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ย จมแป๊บ ขึ้นเรือตรงนี้ดีกว่า ไม่มีกล่องเลยเหรอ โห เราจะตายแล้ว โอเค อยู่ค่อนข้างไกลนะ งั้นเราไปตรงนี้ดีกว่านะ ตรงนี้ก็มีกล่องอยู่ โอ้ <laughs> แล้วหัวใจเหลือครึ่งดวงดีจริงๆ มาตะเวนหากล่องกัน เวลาสู้กับคนเนี่ย มือมันจะแข็งนะ ไม่ใช่แข็งมือมันจะสั่น เหลือครึ่ง โคตรสู้ชีวิตอะจริงๆ <laughs> โอเค หาอาหารกันดีกว่า รีเจนเลือด อ้อ อันนี้เราอยู่ใน Texture Pack Faithful นะ ไม่รู้พูดไปหรือยังเนี่ยก็พูดไปเถอะนะ เฮ้ย กล่อง อาหาร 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 ได้ยิ่งกว่าอาหาร สุดยอด ไม่มีรองเท้าโอเคไม่เป็นไรเอ๊ะแล้วได้อาหารมาแค่นี้โอเคไม่เป็นไรนะ กินแอปเปิลทองแล้วละกัน โอเคอาหารอาหารอาหาร <gasps> ยิ่งกว่าอาหารอีกแล้ว โอเคใส่อันนี้ดีกว่าเนาะ โอเค นี่มา เราเก็บดาบ diamond ไว้นะ เผื่อแบบมีคนไม่มีดาบ diamond อะไรเงี้ยแล้วแบบมาหยิบ โอเคเราจะบู๊เลยเหรอบู๊เลยก็ได้นะที่จริง หาของ ทำไมมันไกลขึ้นวะ ไม่มีรองเท้าอ่ะ96 141 103โอเคไปด้านนี้นะ ไกลขึ้นอีกแล้วเฮ้ย สักทางไหม มันไกลขึ้นเรื่อยๆเลยอะ มาเยอะเหลือเกิน วิ่งไปเรื่อยๆ รู้สึกมันจะอยู่ตรงนู้นเนาะ โอเคจะมีเสียงคนโอ้ยเดธแมทจะเริ่มแล้วนี่ ป่าจริงฉันยังไม่พร้อมเลยนะ ยังไม่พร้อมเรื่องอาหารเนาะ ไม่มีอาหาร เอาวะ เป็นไงเป็นกัน ชึบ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  มันไม่รู้โอเคเดี๋ยวเรารอเสียบ อู้ระเบิดระเบิดระเบิด แปะไม่โดนเลยสักคนดีมากวิ่งแป๊บ อู้อย่ายิงเอ้ยไม่ใช่อย่ายิงถูกแล้วอย่ายิงธนูมา ปล่อยมันบวกกันก่อน บวกกันสิรออะไรล่ะ เออบวกแล้วบวกแล้วบวกแล้วเรารอลอยหลังดีกว่านะ ชึบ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  ดีจริง โอ๊ยโดนอะไรวะเนี่ย ไปสู้เว้ย มาเลยมา เฮ้ย มันใช้เบ็ดมันใช้เบ็ดใช้เบ็ดเหรอ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยแหลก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  อะไรใช้เบ็ดทำไมไม่เข้าใจ ชึบอุ้ยแมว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 ไม่ว่าลาวาไม่ว่าลาวา ต้องรีบฆ่ามันก่อนที่เราจะตายเร็ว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 อุ้ยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเอามันหายไปไหนนั่นมันวิ่งไปแล้วโอ้โหเตรียมตัวตายแป๊บ <gasps> โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าตกลาวามันแหลกอ่ะโอ้โหช่างมันนะ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอเอ้าแหลก โอเคไปเล่นกันต่อเรื่อยๆนะ เฮ้ยแต่โคตรเซ็งอ่ะไม่น่าตกลาวาเลย อ้าว1/24อีกจริงๆออกแป๊บ ไหนดูซิ มีไหมอุ๊ย นี่ละกัน Holiday Resort <laughs> ด่านเดิมอะโอ้โห ด่านเดิมอะ ด่านเดิมอะไม่นะ ช่างมัน เฮ้ยเซ็งว่ะ โอ้ยเล่นแต่ด่านเนี้ยเบื่อเบื่อมาก วิ่งก่อนแล้วแหละจริง มาที่เดิมเลย ไปไหนดีไปที่เดิมไหม เดี๋ยวตรงนั้นมันเป็นสะพานแล้วก็สะพานมีนี่ด้วยโอเคเราไปที่สะพานก่อนแล้วกันเนาะ โหยรู้สึกจะมีทีมด้วยนะเนี่ยหรือเปล่าไม่รู้นะ นอได้แล้ว ตอนนี้แบบยังตื่นเต้นตะกี้ไม่หายนะแขนยังสั่นอยู่เลยเย่เย่เย่ เฮ้ย อ้าวคน เราจะไม่โชว์ดาบไดมอนด์ให้เขารู้ เราจะว่าเออเนี่ยจริงๆนะฉันมีแค่เนี่ยมีแค่ธนูอันเดียวนี่เห็นไหมเออ เราไปฆ่าคนดีกว่า รู้สึกจะลงน้ำมากันหมดเลย3คนดีมากอู้จะแหลกทำไมเนี่ยฮะ อะไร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 เห็นดาวไดมอนด์แล้วทำไม ตายตายไอเนี่ยตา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 ยเอ้ยเอาดี เป็นยังไงเนี่ยอ๋อตรงนี้ โอ๊ย นั่นไงไม่โดน เฮ้ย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 จะตายแล้วเฮ้ย เอาวะฟันเลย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 ตายก็ตายวะ เฮ้ยชนะเฉย ได้อยู่ได้อยู่ ไป let's go ไปหาของดีกว่า ข้างบนนั้นมีกล่องไหม ไม่รู้อะ ไปก่อนแล้ว แป๊บนึงนะดูของก่อนมีอะไรมั่ง ไม่มีอะไรเลย โอเคไม่เป็นไร เราขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปหาของข้างบนนู้นดีกว่าเนอะน่าจะมีกล่องเยอะอยู่แหละนะเปล่าไม่รู้ชเวบชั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 บ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ยังไงคลิปนี้ก็ต้องชนะให้ได้สักรอบอะจริงๆ <laughs> ชึบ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  น่าถึงแล้ว ขอขึ้นไปหน่อยสิ มาแล้วสวัสดีเมืองไทย ไปดูซิมีกล่องไหมเอ้ยนั่นไงกล่อง อาหาร ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย คนมาน้อง <laughs> I believe I can fly เฮ้ย ไอ้นี่โดดตามลงมา เฮ้ย ไม่เอาไปกระแทกบนเกาะนะเว้ย เอ้า ป่าจริง นั่นไง มาตายตรงนี้ ดีจริง <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะ don't care ตะกี้ยัง70คนอยู่เลย นี่78แล้ว คนเล่นเยอะดี โอเค ขอสัญญาว่าตานี้ต้องชนะให้ได้ ชึบ ด่านนี้ด่านอะไรเนี่ย อ๋อ อีด่านเนี้ยนะ ก็ที่จริงก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แต่ก็เอาเถอะ ทำไมมันแหลกวะ ทำไมกว่ามันจะนับนี่ ปกติยังอะเร็วๆดิ โอ้ย แหลกอะ 4 <laughs> ปกติมันต้อง5 4 3ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย รอไป 3 3แล้ว เย่เย่เย่ 2เอ้า ฆ่าคนนี้ คนนี้ คนนี้เลย คนนี้ คนนี้เท่านั้น คนนี้เลย คนนี้ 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 แหลก โอ้ย แล้วมันจะพังแล้ว โอ้โห ตายแล้ว ดาบ Phantom Sword Fire Effect เอ้า ตีก็ไม่ได้อีก เจริญเถอะ โคตรแหลกเลย โอ้ย ช่างมัน หุ้ย ไม่เอาไม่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  มันตามมาอยู่เหรอเฮ้ย นั่นไง เฮ้ย เน็ตเซิร์ฟป่าจริง ฉันแหลกกันนะ หายยัง หายยัง น่าจะหายแล้วนะ อ๋อ คงจะหายแล้วละมั้ง โอเค ไปเล่นกันต่อ โอเค ตอนนี้ต้องชนะนะ แต่ตะกี้แหลกไง โอ้ย ด่านนี้ Demon Breeze ด่านนี้ปกติเราจะไปเกิดด้านนู้นไงแล้วเราก็จะขึ้นภูเขาตรงนู้นเลยแต่ว่าตอนนี้เราเกิดด้านนี้แล้วก็ภูเขาตรงนี้แทนนะใช่ ตรงภูเขาตรงนู้นเนี่ยมันจะชินมากกว่าเพราะว่ามันจะเจอพวกแบบกล่องเยอะกว่าตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ไง แล้วคนก็มาน้อยนะเพราะฉะนั้นเราออกดีกว่า คนเล่นเท่าไหร่อ๋อลดลงไปคนหนึ่งนะกว่าจะได้เล่นแต่ละห้องนี่แบบโคตรนานนะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเรารอได้ เราอดทนในการหาห้อง เขาเข้าห้องไหนกันนะ เข้าห้องนี้กันไหมพวก ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยห้องเนี้ยห้องเนี้ยห้องเนี้ย ด่าอะไรเนี่ย ไม่ค่อยมีคนเข้าเลยเนาะ แต่ว่าคลิปนี้เรายังไม่ชนะเลยไม่ได้หลังไม้นี่ชนะตลอดอะ แต่เล่นหน้าไม้นี่ น่าเกลียดมากดูดิ ห้องก็ไม่มีให้เล่นบ้าจริง เฮ้ยห้องนี้ 3เอา3แล้วเหรอ2ไปไปไปวิ่งแล้วไม่เอาแล้วไปแล้ว ปล่อยเขาตีกันไปนะเราออกมาดีกว่า รอมันเปิดกล่อง ชึบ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 เน็ตดีแล้วโอเคเลยนะ โอเคหาทางออกก่อนเฮ้ย ชึบเนาะเอาจะขึ้นไปยังไงเนี่ย โอเคงั้นเราก็จัดของแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคแค่นี้ก็พอแล้วปะ โอเค กล่อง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  อ๋อได้แพนทอมซอแล้วเก็บดาบอื่นๆไปเอานี่มาเฮ้ยคุกกี้ ไม่เข้าดีกว่าเดี๋ยวออกไม่ได้ ใครมันปัดวะน่ะ มันแหลกหรือว่าอะไรไม่แหลกเนาะ ไม่รู้ว่าแหลกหรือเปล่านะ เฮ้ยมีคนมา ไม่รู้มันเห็นเราหรือเปล่า เห็นเว้ย เฮ้ยหรือไม่เห็นไม่เห็นนี่หว่า ไปวิ่ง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 ไป ชึบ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  เรียบร้อย yeah ชึบ น่าครั้งนี้มีแววครั้งนี้มีแวว มีแววทีไรก็แพ้ทุกที <laughs> ไปตรงนู้นดีกว่าเนาะโอเค ไอ้ย่าอยู่ข้างหลัง อะไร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  เฮ้ยจืดจืดจืดตึ๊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 ดเวลาสู้เนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเราต้องชนะ เราจะได้ชนะจริงๆอะไรอะไรไม่พวกเว้ยอะไรตะกี้จะยิงเหรอโอ้ yes นั่นคน yes ฮู้ฮู้ ไม่มีใครมีดาบไดมอนด์เลยอะดีจริงๆ เฮ้ยจะเริ่มเดธแมทแล้วนี่หว่า ไม่มีพอยซัน ไม่มี อีก10 วิโอเค ประมาณนี้เนาะ <gasps> ใส่ของก่อนนะ ไปแล้วหนึ่ง มันมีดาบไดมอนด์อย่าไปกลัวอย่าไปยอมเราต้องชนะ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  <laughs> เห็นไหมเราชนะแล้วนะโอเค ไหนๆความพยายามแล้วก็สำเร็จแล้วนะโอเคก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะเห็นไหมเราเอาชัยชนะมาให้ในคลิปได้แล้วเย่เย่ โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปวันนี้ก่อนนะเจอกันคลิปหน้าโอเคบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่รับชมจ้าจุ๊บจุ๊บ <laughs>